ราตรีนี้ คุณพร้อมหรือยังที่จะเผชิญหน้ากับความมืดมิดที่ซ่อนเร้นในเงามืด เรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ มันอาจจะทำให้คุณไม่กล้าหันหลังกลับไปมองในห้องที่ไร้หน้าต่าง เคยได้ยินเรื่องเล่าไหม ถึงห้องสอบสวนเก่าในสถานีตำรวจร้างแห่งหนึ่ง ไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าไปใกล้ หลังจากเหตุการณ์สยองเมื่อหลายสิบปีก่อน ตำรวจนายหนึ่งฆ่าตัวตายในนั้น แต่ก่อนตายเขาได้ทรมานนักโทษคนหนึ่ง นักโทษที่ถูกกล่าวหาว่าฆาตกรต่อเนื่อง ฆาตกรที่สังหารเหยื่อไปนับไม่ถ้วน คุณลองนึกภาพตามนะ ห้องสี่เหลี่ยมแคบๆ อับชื้น มีเพียงแสงสลัวจากหลอดไฟกระพริบ โต๊ะไม้เก่าๆ เก้าอี้ที่เคยถูกมัดร่างของนักโทษผู้นั้น และเงารุ่งริ่งที่ปรากฏขึ้นบนผนัง ว่ากันว่า ในคืนเดือนดับ เงารุ่งริ่งนั้นจะปรากฏให้เห็น ไม่ใช่เงาของคน แต่เป็นเงาของความโกรธ ความแค้น ความอาฆาต พันปี เสียงสวดมนต์แผ่วเบา ดังมาจากที่ไหนสักแห่ง เสียงสวดจากคนตาย พยายามที่จะสะกดวิญญาณร้ายไม่ให้มันออกมา คุณรู้ไหม เสียงสวดนั้นมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย คืนหนึ่ง มีคนได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวน ดังออกมาจากห้องนั้น เสียงเหมือนใครบางคนกำลังถูกทรมานจนถึงขีดสุด และหลังจากนั้นก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปในห้องนั้นอีกเลย ยกเว้นผม ผมเคยเข้าไป และผมเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็น เงารุ่งริ่งมันไม่ได้อยู่บนผนัง มันอยู่ข้างหลังผม มันกระซิบข้างหูว่า ข้าต้องการเลือด คุณคิดว่าเสียงสวดนั้นจะหยุดวิญญาณร้ายได้จริงหรือ หรือว่ามันเป็นเพียงการเชื้อเชิญให้มันเข้ามาใกล้กว่าเดิม ติดตามเรื่องราวต่อไป แล้วคุณจะรู้ว่าความกลัวที่แท้จริงมันเป็นอย่างไร